ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 เตรียมเปลี่ยนโรงพยาบาลในปี 2565 ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 ผู้ประกันตนมาตรา 33 และ 39 ที่มีความประสงค์จะเปลี่ยนสถานพยาบาล สามารถยื่นแบบเลือกสถานพยาบาล สปส 9-02 ได้ที่สำนักงานประกันสังคมทุกแห่งทั่วประเทศ หรือทำรายการผ่าน www.sso.go.th หรือทำรายการผ่าน SSO Connect ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถเลือกสถานพยาบาลด้วยตนเอง โดยคำนึงถึงความสะดวก ความพึงพอใจ และประโยชน์ในการขอรับบริการทางการแพทย์ ไปสถานพยาบาลในจังหวัดที่ท่านทำงานอยู่ หรืออยู่ใกล้ที่พักอาศัย เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว ให้ผู้ใช้บริการพกบัตรประจำตัวประชาชนไปแสดงทุกครั้ง